สาม
Free Fire Battleground
สอง หนึ่ง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
โซน
อยู่กับผมเอง
อ้าวแล้วแล้วบอกว่า stream
ไม่ stream ไม่ stream ตัดคลิป
อ๋ออัดคลิปเหรอโอเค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 
อ่า
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ สามสองหนึ่งเริ่ม
โอเค เนื้อเรื่องนะครับ เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ โอ้ผู้โชคดี ผู้เปิดประตู
อืมผู้โชคดีสุดน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เออ
ดีจ้า
เมคาพิก้า
อ้าว
แล้วเขาก็เดินถอยออกมานะครับ
เออ
เกมนี้ไม่น่ากลัวครับ
ทำ
ใช่ไหมเกมนี้มันไม่น่ากลัว
ไม่ยากกลัวครับ เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับเอา easy พอครับ easy พอ easy พอ
easy พอ กลัวมากกลัวมาก
ไม่น่ากลัวเชื่อผม ทุกอย่างจะปลอดภัย
ขนาดตัวละครในเรื่องยังน่ะยังกลัวเลย
อืม
พี่เราต้องการเงินเงินยี่สิบบาทนะพี่ซึ่งเราสามารถหาเงินมาใช้เป็น wave wave ได้นะพี่มันเป็น wave wave นะ
เนาะ
เรียบร้อย
เอาละครับ
ลืมลืมปรับ setting
อ่ะ สั่งกะเพราแต่ได้ข้าวมันไก่
ออก
สังคมก็ได้คงไก่
ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างชั้นบนพี่ไปชั้นบนพี่ไปชั้นบนเลย
นิด โอเคโอเค
ทุกวันล็อกทุกวันล็อกแล้วไปชั้นบนไปชั้นบน
ไม่ทำไมภาพมันมัว
ห้องครัว
ทำไมภาพมัว
ปกติปกติ
อ๋อ เดี๋ยวนะปิด
เฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างปิดปิด
ปิดปิดปิดถ้ามันเปิดให้ปิด
กดดิกดดิ
ดูดิ
เอากดดิ
กดอยู่กดอยู่ กดแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วอันนี้
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เอาแล้ว
ห้องอื่นห้องอื่นดูดีๆดูห้องอื่น
เรามองไม่ค่อยเห็นเลยภาพมัว
ชั้นล่างปิดยังชั้นล่างปิดยัง
โอ้ตาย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  ผมเลือกผิดเกมนะนะ
ดูชั้นล่างด้วยนะ ดูชั้นล่างใครก็ได้ลงไปดูชั้นล่างที ปิดแล้วชั้นบนปิดปิด
ไปด้วยกันดิตายตายคนเดียวมันไม่คุ้มนะเว้ย
ตายคนเดียวไม่คุ้ม
ใช่
ปิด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  ใครก็ได้เดินมากดอีปิดดิ
โอลีซี
โอ้ยโอ้ย
ปิด
ปิดแล้วปิดแล้ว
พี่
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ห้องครัวห้องครัว
โอลี
ดูประตูด้วยนะประตูเปิดหรือเปล่าเช็คดีๆเช็คดี
โอลี
ฮะมีประตูด้วยเหรอ
ๆชั้นบนชั้นบน ใช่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  ชั้นบนนี้ชั้นบนนี้
โอ้ปิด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 
ปิดอยู่ปิดอยู่ไปอยู่ไปดูที่อื่นเลยไปดูที่อื่นใช่มันจะเปิดเองปิดแล้วปิดแล้ว
มันเปิดเองป่ะ
ดูห้องอื่นดูห้องอื่นดีๆดูดีๆถ้าผีหลุดคือจะตายแล้วผีมันจะเข้ามาแล้วให้เราเอง
โอ้ ใคร
ด้านล่างอ่ะด้านล่างอ่ะ
ใช่เราขึ้นสีแดง
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
แต่ล่างรู้เรื่องเลยรู้ เฝ้าชั้นบนหนึ่งคนเฝ้าชั้นบนหนึ่งคนใครกล้า เดี๋ยวพวกผมลงไปเองพี่พี่อยู่นี่แหละ
โอ้โห
ประตูเปิด
ไม่
ไม้
โอ้ยชิด
มันมาแล้วฮ่าไม่ทัน หนีทุกคนหนีทุกคนหนี หนีเลย
แตก
เดี๋ยวเฝ้าให้เอง
อ้าวผมรู้
เรียบร้อย
ดูคนอื่นไม่ได้
แตกแล้วออกเกมเลยแตกแล้วออกเกมเลย
กำลังวิ่งไปปิดกระจกไง
อืม เรียบร้อยไม่ทัน
แตก
เรียบร้อยแตก
เออ
เอ๊ะเราเราต้องผ่านสักตาหนึ่งเหรอวะ
เดี๋ยว
ไม่ผ่านหรอกเกมเนี้ย
เราต้องผ่านสักตาหนึ่งเหรอพี่เราไม่ผ่านก็ไม่ได้นะเว้ย
มัน มันมันต้องมีคนเยอะๆอะมันต้องมีคนเยอะๆอะ
ฮะ อ๋อพี่ออกแล้วเหรอ
วิ่งไปวิ่ง
เร็วจัง
ใช่
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
รอเฮ้ยรอคนเข้ามาอีกรอคนเข้ามาอีก
ถูกแล้วถูกแล้วกดเลยกดเลย
รอรอคนเข้ามาอีกรอคนเข้ามาอีก
เซิร์ฟเต็มสามคน เซิร์ฟเต็มสามคน
ไม่อันนี้คือห้า
มันปรับได้ไม่ใช่เหรอ
พี่ตั้งเซิร์ฟเต็มกี่คนอ่ะ
ห้า
เออใช่พี่พี่ตั้งห้า
ว้าว ผู้ร่วมชะตากรรม
ครบแล้วไปเลย
กดเลย
ไปเลยพี่ ครบแล้ว
สวัสดีครับผมเต้เอเคนไฟเยอร์
ก็รอดูกันนะครับว่า
คิดว่าจะรอดไหม
ไม่น่ารอด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปชั้นบนกับพี่นะเฝ้าประตูใครใครก็ได้เฝ้าประตู
ไม่แน่ใจอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเฝ้าประตู เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนายเฝ้า
โอ้วันนี้
ถ้าเราเล่นทั้งผ่านผ่านเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยผู้หญิงได้ไป
ผู้หญิงได้ไป
Lady First ไง มัน Lady First
แล้วเขาก็เปิดประตูไป
ตาที่แล้วเราได้ไป
Lady First
เปิดมาไม่มีอะไรแน่
Lady First
ไม่ได้เฟิร์สเปิดมาเปิดมาคนแรก
เออว่ะโอ้แหละเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นนะผู้หญิงเขาโดนจับไปกินหรือเปล่า
เออ
ใช่เหรอ
เขาคิดไปเองหรือเปล่า
โซนไง โอ้โหอย่า hard อย่า
ใช่
hard ใจเย็น hard hard อะอย่าอย่า เลือกนะ
hard hard hard
อี easy ก็อย่า
hard hard hard
ไม่ทันละ
hard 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 hard
ไม่ทันละไม่ทันละ
แหล่ง
ใครใครเลือกทัน
โอ้เลือก hard ไม่ได้ไง ผมเลือก easy นะไม่มีใครเลือก hard นะผีหรือเปล่าผีเลือก hard ไปด้านบนไปด้านบน
เนาะ ไม่มีใครไม่ใคร
อ้าวมอระเบิด
เดี๋ยว
ผมผมด้านบนเองพวกพี่อยู่ด้านล่างเลยผมคุมได้ด้านบนด้านบนคุมง่าย
มาดูกันว่านะครับ จะมีใครที่สามารถ
ใครก็ได้ขึ้นมาอยู่กับผมได้ผมคุมแบบแบบไม่ทัน
เดี๋ยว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 เราเฝ้าประตูเองเดี๋ยวเฝ้าประตูเอง
ว่าประตู
ไม่ใครก็ได้ขึ้นมาด้านบนหนึ่งคนอ่ะโอเคถึงเพื่อนละเช็ค เช็คดีๆนะด้านหลังอ่ะเช็คด้านหลังด้วย
ภาพนี้คือภาพสมจริงมากครับบอกเลย สมจริงจนผมแบบเล่นยังไงก็ไม่ผ่าน ใครใครอยู่ข้างใครใครอยู่ข้างบน
อ่าอ่าพี่ด้านบนด้านบนเปิดด้านบนเปิดผมปิดอยู่ ผีมาด้านบน
อ่ะฮะฮะ
อ้าวค้างอ่ะผมค้าง
ผมไม่ค้าง
ผมค้าง
ผมไม่ค้าง
สักตัวไม่มีเลย
ผีมาด้านบนผมค้าง ผมกดปิดประตูไม่ได้ผมค้าง เฮล ค้าง
ดูไปเรื่อย
ผมค้างผมค้าง
เอาแล้วสี่นาที
ค้างก็ช่วย
อ่า
ผมค้าง
ดูหน่อย
ใครเห็นผมว่าไม่ต้องห่วงผมค้างเลยที
ค่ะ
แล้วผีแล้วผีมาด้านบนนะพี่ผมทำอะไรไม่ได้นะ
เฮ้ยพี่ขึ้นไปข้างบนเลย
เข้าไปทำไม
ใครใครอยู่ด้าน ด้านบนอะไรล่ะด้านบนมีผี
Lady first
อ้าวผมค้าง
Lady
อ้าว ผมค้าง
Lady first เข้ามา
เนี่ยผมค้างจริงๆใครขึ้นไปด้านบนอ่ะ
อ่า
ขึ้นไปเท่ากับตายนะพี่
ผม เหรอ Lady first ไปปิดปิดหน้าต่างแล้วนี่
ผมค้าง ผมค้างทำ เออผมค้างเฉยๆ ผมผมแหลกมาก
อ้าว อ๋อผมอยู่คนเดียวด้วยโอ้
หายแหลกยัง
โอ้โอ้โอ้ลิโอ้
ทุกคนดูดีๆเพราะว่า เปิดเปิดเปิดค้าหน้าเราเมื่อกี้
อ๋อ
โอ้ยนะ ค้างเลย ผมแหลกมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมนี้ เกมนี้มันจะเล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอโอ้สามนาทีละ
หายแล้วหายแล้วผมปรับกราฟิกหนึ่งหายทันที
โอ้สามนาที คอมเปิดได้
ด้านบนด้านบนดูด้านบนด้วย
แป๊บนึงกำลังดู
โอ้
โอ้สีแดง
ไอพี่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 เช็คดีๆเช็คดีๆมันจะมาแล้วมันจะมาทุกทางแล้วตอนเนี้ย ดู
โอ้พี่พี่ไปดูข้างหลัง
มันจะมาทุกทางแล้วดูดีๆ
พี่ไปดูข้างหลังดูดูข้างหลังเดี๋ยวเราดูข้างหน้าเอง
ดูแล้วไม่มี ไม่มีไม่มีด้านหลังไม่มี
โอ้ไฟดับ
ด้านบนน่ะ
พี่มันปิดประตูไม่ได้แล้ว
ว้าว อ้าวหวีมาไงอ่ะ
เฮ้ยผี
ผีบั๊กผีบั๊ก
ผี ผีมันเดินมา
คือคือตอนนี้ผีเข้ามาแล้วเว้ย
ชิบหายละ ผีชิบชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายละ
โอ้
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เฮ้ยแอบ
เอ้ย
ผีไปยังถ้าถ้าสีแดงอะปลอดภัย ใช่
แตก
จ้ะจ้ะ
แตก
แตกหมดไหม
แตกหมดเลย
หมดไหม
ทุกคนแตกใช่ไหม ไม่ได้ตังค์เลยโอ้เลยวะไม่ไม่มีใครซื้อของเลยอ่ะ
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่แล้วจะชนะว่าวันเนี้ย
เกมเนี้ย
เข้าเข้าของผมนะ
เกมเนี้ยจะชนะไหม
ห้าคนเหมือนเดิม
ต้องชนะเว้ยพี่
<laughs>
ฮัลโหล เราต้องชนะ
พอสีแดงเว้ยพี่พอสีแดงอ่ะไปหาไปหาห้องอยู่คนละห้องเลยนะ อย่าอยู่ติดกันนะ
อืม
ผมจะไปแอบใต้
สู้ๆเว้ยเราต้องผ่านเราต้องผ่านเราต้องผ่าน
สีแดงนี่จะแอบตรงไหนดีอะ
อืม
ไม่รู้ดิแต่ถ้าสีแดงแล้วมันมีประตูเปิดอะให้แอบ เอ้ยเอางี้บอกพวกเราพวกเราอยู่แต่ชั้นบนไหมเพราะว่าชั้นบนมันดูปลอดภัยที่สุดแล้วอะ
เหรอ
โอ้โหเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอยู่ดีแหละ แม่ผู้หญิง
Lady first ไง
อาผู้ หญิง
Lady first
ไอ้พวกนายมีคนมีคนเคาะประตูหน้าบ้าน
skip เหอะ skip เหอะเชื่อเรา skip เหอะ skip เหอะ
skip เถอะ skip ไม่มีใคร skip อีกคนหนึ่งอ่ะ
เล Lady first เหมือนเดิม
อืม
อี
ไอพี่พี่เลือกอะไรกัน
เฮ้ย easy เด้อเฮ้ย
เรา <laughs> ไม่รู้เลยวะไม่ไม่หนุกเลย
ใครจะไปเลือกอะผมไม่
โอ้โหยไม่ easy ก็แค่ตายอยู่แล้วอ่ะ
พี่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 
ว่า
เกมนี้มันเล่นอย่างยากเลยอะ ผมว่าผมมีแผนว่ะ
จริง ยังไง
เอางี้ ชั้นบนอะห้องมันเยอะ ใช่ไหม
อือฮึ
เราควรอยู่ด้านบนสองสามคนด้านล่างสอง ผมด้านบนอะ ผมขอด้านบนอะ
เดี๋ยวผมทับ เดี๋ยวเดี๋ยวด้านบนเองไปแล้วไปแล้ว
เช็คเช็คเช็คคนละคนละฝั่งเลยเราฝั่งนี้นะ
โอ้ยอย่างมัว ไม่มีไฟด้วย
อย่าสะบัดเมาส์แรงอะถ้าสะบัดเมาส์แรงอะมันจะ พี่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 ถ้าถ้าประตูเปิดตอนสีแดงแปลว่าพี่สามารถหนีออกไปได้นะพี่รู้เปล่า
หึ
ถ้าประตูเปิดตอนเลขมันเป็นสีแดงอะพี่สามารถออกไปได้ชั้นล่างมีไหมชั้นล่างมีไหม
ออกไปไหนออกออกนอกบ้าน
ใช่ ออกนอกบ้านเป็นหนีแล้วก็จะโดนขัง พี่ค้างอ่ะ
อืม
เดินอย่างช้าเลย
ไม่ครับมันแหลกมาก
ด้านบนดิไม่มี
ด้านบนมีไหม ด้านบนมีไหม
ไม่มีใครอยู่ด้าน ไม่มีใครอยู่ด้านบนกับเรา
มาแล้ว
ดูดูดูดิ
มีมีกันสามคนสี่คนแล้วเนี่ยเอาพี่ด้านล่างอ่ะ ผมผมว่าผีมาด้านล่างชัวร์
ดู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 
งั้นพี่อยู่ข้างบนก็ได้
ชั้นบนไม่มีชั้นบนไม่มีชั้นล่างมี
ตอนนี้
มีเหรอ
อ๋อกระตุกกระตุกกระตุก
มีก็วิ่งดิ
กระตุก
ชั้นล่างชั้นชั้นล่างปลอดภัยอยู่ ปลอดภัยอะไรเรา
กระตุก
เฮ้ยจะจะ
ประตูเปิด
จะสีแดงแล้ว
กำลังจะสีแดงปิดประตูอยู่ดิเรียบร้อย เอ้ยไอคนที่ดูแลชั้นล่างมันไม่ดูแลแบบดีๆเลยวันแบบ ชั้นบนมีไหมชั้นบนมีไหมดูดี
ไม่มีไม่มี
ปิดอะไรให้ทัน
มีไม่มี แต่เขียว
ไม่มีเลยนะ
อ๋อแหลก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 
ก็จะแดงแล้ว
มีแล้วมีแล้วมีแล้วมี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 ปิดเจอ
เฮ้ยเราเราคิดว่าไปแอบด้านล่างดีกว่าคือแบบแล้วก็วิ่งออกหนีประตูไปเลยอะ
ถ้าผีบล็อกขึ้นมานี่จะแจ่มเลยนะปิดแล้วปิดแล้วชั้นบนปิดแล้ว ดูดีๆทุกห้องนะ
โอ้ยจะ หาที่แอบเร็วทุกคนหาที่แอบ มันจะมาแล้ว
เออดูถ้าเราปิดประตูทันอ่ะมันจะไม่มีอะไรเว้ยแต่ถ้าเราปิดไม่ทันอ่ะต้องแอบ แอบด้วย
ต้องแอบอย่างเดียวแล้วล่ะ
เอาละครับสีแดงกำลังจะมาแล้ว
นายเราอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยไอพี่ผีมันจะมาชั้นบน
รีบ เร็ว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 
ปิดปิดปิด
ปิดปิดปิด
โอเคด้านล่างมันด้านล่างมันจะมีไหมวะด้านล่างมีไหม
ประตูเปิด เสียง
แป๊บนึง
เสียงประตูเปิด
เอ้ย ด้านล่าง
ด้านล่างไม่มีด้านล่างไม่มี
ประตูเปิด
ด้านล่างมี
มีโจทย์ด้วย
ทำไมพี่กลัว อะ ไหน
ไม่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 ได้กลัวผีนะกลัวตาย
เออขี้เกียจมันเล่นหลายรอบแล้วเช็ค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 ไม่สนุก
ฮึ
กูว่าชั้นล่างอยู่เฉย แน่ๆชั้นล่างแน่ๆอหลุดอีกแล้ว
โอ้ โอ้โห
ชั้นล่างชั้นล่างประตูเปิด
กู๊ดบายครับ
สวยละ
ปิดอยู่ปิดอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเฮ้ยเรารอดแล้วเว้ย
บ๊ายบาย
ปิดทันไหม
เราต้องรอดเว้ย ทัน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 
เราแอบ เราเราเราแอบอยู่ตรงตู้เสื้อผ้าแอบแอบรอเอ่มวินโดว์
ช่วยกันปิดประตูช่วยกันปิดหน้าต่างปิดประตูกันก่อนไหม มันจะเพิ่งแอบดิ
ไม่ เราช่วยไงไม่ได้
ถ้าปิดทัน
เราอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
อ่าแล้ว แล้วเวลาผี
หลงไปดี
แล้วเวลาผีมาล่ะ
ชั้นล่างชั้นล่างมีประตู ชั้นล่างผีน่าจะมาเพราะว่าไม่มีใครเข้าเข้าเฝ้าเลยตอนนี้มีผมคนเดียวอ๋อไม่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 
จะครบแล้วจะครบเวลาแล้ว
จะครบแล้วเราจะจะผ่านสองนาที ดูดีๆดูดีๆพวกเรา
สักสักสักพักวิ่งมาข้างหลัง
แต่ ดูชั้นล่างด้วย ผมกาดสองผมกาดชั้นล่างด้านหน้าแล้วก็ด้านบนด้านหน้านี่
ที่ตรงนั้นไม่มีอะไร
ห้อง ห้องโล่งแบบแปลก
ไม่มีไม่มีไม่มีใช่ไหมชั้นบนไม่มีชั้นชั้นชั้นบนไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยมา ต่อ ต่อหน้าต่อตาเลย
ๆปิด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 
ปิดดิ ต้องปิดอัดต้องปิดอัดต้องปิดอัดเร็ว
เร็วเร็วมา
ปิดอัดยัง หาอะไรล่ะจะจบเกมอยู่แล้วเนี่ยจะชนะแล้ว พี่มีคนอยู่ด้านล่างไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไม่เห็นเมื่อกี้
มีคนอยู่ด้านล่าง ปิดปิด
ไม่เห็น โอเคปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดปิดเออ
คนด้านล่างอะ
ด้านล่างมี ด้านล่างปลอดภัยด้านล่างปลอดภัยด้านล่างไม่มีด้านล่าง
ข้างบนเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกมี
โอ้แหลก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 
เรากำลังจะโดน ผมกำลังไป อีมีคนมาบินเออแม่ผม
ฮะ
โอเคปิด ไม่อยู่แล้วพี่ด้านล่างด้านล่างไม่ปลอดภัยด้านล่างไม่ปลอดภัย ด้านล่างไม่ปลอดภัย ด้านล่างโดนโจมตีบ่อยมาก
ผม
ด้านบนอ่ะ
ข้างบนอ่า
แหลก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  สี่สิบวิ เร็ว ทำตายนะทุกคน
เสียงอะไรวะ
สี่สิบวิ
เสียงอะไร
นี่แหละที่ ชนะละชนะละชนะละ
เสียงเรา
ชนะแล้วพี่ชนะแล้ว
เฮ้ย
ชนะแล้วทุกคนทุกคนชนะแล้ว
ประต
ทุกคนชนะแล้วสิบวิสุดท้ายเราจะชนะเว้ย
ู ประตู
โอ้วิ่งเข้ามาบังทำไม
ไม่ปิดสักทีอ่ะเอา
เสียงอะไรอ่ะ
กำลังปิดไงแล้ว นายก็วิ่งเข้ามามัน
ปิดแล้วปิดแล้วเอาชนะแล้วโอ้
ดูดูดูดีๆห้ามห้าม
วิ่งมาแล้ว
ชนะแล้วโอ้ชนะแล้วชนะ
มันมาแล้ว
อะไรอะไร อันนี้ชนะแล้วอะไร
มันวิ่งมา
ได้แล้วยี่สิบห้าเย่ อีกจาไหมพี่เอาสักห้าสิบอะไรเงี้ย
เอาสักห้าสิบอะไรเงี้ย
มันคุ้มไหมอ่ะกับการเสียตังค์
<laughs>
เอาสักห้าสิบเลย กูไม่ไหวเลยร้อนมากอ่ะเซิร์ฟเซิร์ฟผมเดิมนะ
โอ้มา ห้าร้อยอ่ะ
อ่ะ ทุกคนครับเอาอีกสักเกมหนึ่งซึ่ง Roblox เนี่ยผมจะ
เข้ายัง
เดี๋ยวผมจะนั่นแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ้าว เออ อัดคลิปใกล้เสร็จยังเนี่ย
อีกสักคลิปหนึ่ง นี่เนี่ย สักรอบหนึ่ง
เงียบไว้เงียบไว้
อยากลอง hard อ่ะ
อีกสามเดือน
อย่า
อยากลองเหรอ ได้เลยสี่คนพอ
เก่งอ่ะ
ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันซื้อของหน่อยนะ
โอ้โห
ไม่มีเงินอ่ะ
ใครบอกไม่มีตอนที่แล้วได้มายี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ได้เราได้มาสิบห้า
ไม่ไม่มี
เนี่ยสคริปต์เลยนะฮะเราไม่ต้องดูเรื่องหรอก
Skip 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 เออเดี๋ยว
ผู้โชคดีไม่ใช่เลดี้
แต่เป็นผมไงล่ะ นี่ไงซื้อ Windows แล้วหนึ่งคน
ซื้อกล้อง
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วใครก็ได้ซื้อหน่อย ซื้อกล้องเลย
ผม ผมจะซื้อยังไงเนี่ย
ใครซื้อกล้อง ซื้อกล้องร้อยหนึ่งเลยนะพี่ พี่มียี่สิบห้าเองนะซื้อซื้อกระจกก่อนไหมกันกระจกอ่ะ นี่สองอ่ะราคายี่สิบเอง
ซื้อซื้อละซื้อกระจกละ
ใครมาเงินสองร้อยแต่มันไม่ช่วยมันไม่มันไม่ช่วยซื้ออะไรเลยอ่ะเงินสามร้อย
เราเราเราซื้อกระจกไปละ
อ่า
โอเคกระจกครบสามบานซื้อเพิ่มไม่ได้แล้ว ทุกคนมาดูกันกระจกว่าเป็นยังไงกระจกอะ สามกระจกกันที่จะเป็นกระจกที่แบบเราไม่ต้องเราไม่ต้องทำอะไร มาดูกันจะเป็นยังไง อ๋อไหนวะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะสามกระจกอ่ะไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงเอเองเรามากดเองเราใกล้ๆกระจกแล้วเองเรากดคิวเลย
โอ้ไม่ไม่ชอบการมาปิดประตูอย่างนี้เลยโว้ย นั่นละ
ล็อกก่อนไง
นี่คือโหมด hard นะครับทุกคน
พี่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 ลองเข้าใกล้ประตูแล้วกดกดปิดดิกดปิดดิกด Q อ่ะกด Q อ่ะ
เดี๋ยวนะ
บล็อกได้ โอ้ดีครับมีใครจะเข้ามาเหรอ พี่พี่พี่ใครก็ได้มาบล็อกตรงนี้ทีปิดแล้วบล็อกอ่ะปิดแล้วกดบล็อกอ่ะ
เออมืดมืดมืด อ่า หน้าจอมืด
เดี๋ยวด้านหลังมันจะมา ด้านหลังมันมาแน่ๆกด Q ดินายนายมากด Q ตรงนี้ดิเนี่ยเนี่ยน่ะมาใกล้ๆหน่อยอีกรอบนึงอ่ะมันจะมีให้กดบล็อกเว้ย เอ้ยมันได้แค่กระจกกระจกกระจกอันนี้อันนี้กระจกนี้
ดูดู
แต่เรา
กระจกนี้
ดูดูดูให้หมดดูให้หมด
ไม่รู้
กระจกที่โดนบ่อยที่สุดก็ก็น่าจะกระจกนี้แหละเนี่ยเนี่ยก็นี่เอ้าอันนี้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 นะอันนี้นะ
ใช่
กด Q กด Q
โอ้ยบ้า อย่าบังดิ
กด Q กด Q ให้ครบทุกกระจกเลย
แป๊บนึง
ห้ามเข้า
สามบานใช่ไหม
ใช่ใช้ได้สามบานคนละสามอ่ะคนละสาม
คนละสามบานอ่ะตรงนี้
อุ๊ยประตูเปิดอีกแล้วมันเข้าไม่ได้แต่มันเปิดแต่ประตูเนี่ย
หน้าต่างไม่ได้
เข้าไม่ได้เลยปวด แต่บางอันมันปิดไม่ได้แล้วพี่มันมีของมากั้นแบบ ปิดเลยปิดเลย ปิดเลยชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างอยู่งานแล้วชั้นล่างปล่อยให้เหลือคนเดียวพอ
เออมามาเปิดประตูปิดประตูแทนเราหน่อยดิ
ไม่ขี้เกียจ
เอาแล้ว
หน้าต่าง
โอ้โอ้โอ้แหลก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 มากครับ
ให้เราเสี่ยง
มันบล็อกยังพี่หน้าต่างทุกวันโดนบล็อกยัง
มันบล็อกได้บานเดียว
setting นะ อ๋อเหรอผมบล็อกในสองบานอะบล็อกไปแล้วสองบาน ชั้นล่างดูเลย
สักพัก
ดู
หนึ่ง
ประตูก็เปิด
<laughs> เฝ้าประตูพวกเราเฝ้าประตู
ปิดไม่ได้
ชั้นบนชั้นบน
ชั้นล่างมีใครปิดบ้างครับมีใครบล็อกบ้างโอ้ประตูเปิด
เนี่ยเปิดอีกแล้ว เปิดอีกแล้วเนี่ยเปิดรอบ
เขา
มันเปิดรอบที่สี่แล้วเนี่ย
ผีเปิดแต่หน้าต่าง
มันเปิดหลายรอบแล้ว
เฮ้ยอันนี้ประตูนี้เปิดมาหนึ่งนาทีแล้ว
มันมีผีมาแล้วพี่
ผีเข้ามาได้
ผีมาแล้วผมโดนผมโดน
ผีเข้ามาได้
ไหนอ่ะ แอบแอบยืนนิ่งๆอย่าขยับตัว ไหนอะพี่ไหน ยืนนิ่งๆอย่าขยับตัว อย่า
อุ้ย
อย่าขยับ
เจอได้ไง
โอเค
เฮ้ย
เออ
ตาย
แตกหมดเลย
เราแพ้เหรอพี่โอ้
โอ้ my god
คือ
จบยาก
หมดแล้ว
คืออุตส่าห์
ชิบหายเลย
คือคือซื้อซื้อกระจกมาแล้วทำไมตาย
โอ้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
<laughs> เราไว้
บ๊ายบาย
เราไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย
บาย